อืมมาเก็บเห็ดคนบัดนี้พี่น้อง นี่แหละเขาจะเกิด ขอนนี้นะเขาไม่เยอะสักทีมีแต่แค่นี้นะ มีได้แค่นี้ไม่เยอะนะพี่น้องอืม สีเหลืองอ่อนใช่ เขาคือบ่เยอะว่ะฮะ ฝนตกยางกับนำยางรุนแรงเลยเมื่อคืนนี้กับเมื่อเช้านี้ มันต้องรออีกรุ่นต่อไปเปล่า อืม แต่เราก็ต้องเก็บไปเลยนะ ก็ต้องเก็บทุกวันแหละ มันก็เอามาผสมกันทุกวันนะมันก็จะได้วันละแค่นี้ เขาก็สิเอา อันนี้ทากด้วยนะต้องเก็บออก หน้านี่ทากมันหลายคือป้าเอ็มบ้านนะพี่น้อง เขาก็จะเก็บ ต้องใส่ถุงมือเอาเอ้ย ย่าน เอามีดมาตัดเอา อืมมันเอา โอ้ยยุ่งหลายค่ะ ขนาดนี้สเปรย์ได้นี่ ขนาดคอยฉีดสเปรย์ก่อนมาได้นี่พี่น้องอืม ฉีดสเปรย์เข้าไป นี่นี่นี่สเปรย์ข่อยเห็นบ่นี่ นี่ ขาสั่นเข้าป่าบ่ได้ถ้าไม่ฉีดสเปรย์นะนะก็จะไม่เข้าป่า โอ้ยยุ่งหายคักว่ะ เป็นตาหนายเป็นตาหนาย ยุ่งมันหายพี่น้อง นี่พี่น้องได้เท่าไหร่หน่อยๆได้ไหมเนี่ย ได้ไม่เยอะพี่น้อง ได้ไม่เยอะเลยมันก็มีแค่นี้เนาะแต่เราก็ต้องเก็บนะนะ ไม่เก็บไม่ได้ก็ต้องเก็บ เก็บเพื่อที่จะแบบ มันต้องพกเข้าไปในป่าน้ำพี่น้องอืมได้ไหมบ่ มันต้องเอาเข้าป่าด้วย มันต้องพกสเปรย์นี่มันต้องพกตลอดเวลา ยุงมันเยอะนะมันยุงมันดุอ่ะ ไม่ไหว มันก็สื่นนะพี่น้องมันก็เสี่ยง